เฮ้ย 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 เอ้า เฮ้ย ครับพูน บักใหญ่เลย น้ำบกแล้วครับ พอมีอยู่ พอได้จัดมาครับ สระน้อยๆ ครับ 300 บาทครับ สระนี่ มื้อนี้คือฮ้อนอบอ้าวแฮงครับ โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ
ใส่ตะไคร้ลงไป นี่หอม
ต้มปลากดใส่หน่อไม้ส้ม
ตัวนี้กินได้เด้อนี่
นุ่นเหลืองไงตัวเนี้ย
จะขั่วแมงแคงก่อนครับ นี่คือแมงแคงบ้านเฮาครับ เอาปีกออกครับ เด็ดก่อน มันเป็นเมนูแซ่บ มารื้อฟื้นกันจักหน่อยครับ <laughs> บรรยากาศเดิมๆ เก่าๆ ครับ
มันเหี่ยใส่มือมาเช็ดหน้าไปเลย
หลังจากน้ำเดือดครับ ใส่ปลาตามลงไป
นี่อยู่แถวเขาแล้ว คือตัวใหญ่มันกิน หาทางกูได้ กูในกันแห่
ตามด้วยหัวข่าแล้วก็หน่อไม้ดองครับ
เสร็จแล้วครับต้มปลา
นี่คือกินแล้วเสียเลยครับ มันยังไม่ตาย
ขั่วแมงแคงครับ เพื่อจะไปตำป่น
ว้า กินออกกับเพื่อน
ขั่วจนเหลืองครับนี่ สีแล้ว โอ้ย อื้อหือ กรอบไปครับ
ไปต้องไปอยู่แล้วมันอยากอะ บ่ได้แค่ภาพนี่ เนี่ย ได้บ่
นั่นแหละ
พอแล้วครับ เอาไว้ยำเนี่ย ขั่วแมงจีนูนต่อครับ มีแต่โตแก่ไข่เลยนะครับนี่
ไข่นั่นแหละ ถ้าท้องกินไข่อะ ไข่พอ
แมงขนุนขั่วเกลือครับ โอ้โหย
แต่ปิ้งกันหนังมัน
พอแล้ว ถูกแล้ว มันเลยไข่
มันกรอบๆ บ่
แซ่บเลย เอาแห้งเหมือนฝนจะตกเลย มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
สุดยอดเลยผลไม้ออกก่อนผลไม้นี่ เลยมาเลยมาเร็ว ผักก็ลวกแล้วมา
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ลวกกัน
มาแล้ว แกงปลาแซ่บๆมื้อนี้
นั่นแหละปะ ลวกผักเรียบร้อย โอ้ เทพู
ขาดสาวลันเด้อครับตอนนี้เพิ่นจะส่งของให้ลูกค้าอยู่
ของเสียบของเสียบเดี๋ยวเรือมาให้เดี๋ยวเรือมาให้
จักหน่อยจะติดตามออกมาครับมาจับปลาซอยกัน แบ่งหน้าที่กันเนาะครับ
เอาลาวลาวมันรุนสวย
ไอ้ว่าแล้วห่อนๆก็อยากสดอีกแล้ว
โอ้โห
ยังชวนยังห่อนด้วยเนาะ
สุดยอด สุดยอดแดดเลย
ปันเนื้ออ่อน
ครับ มาเด้อพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับมาเด้อ
เอาเที่ยงครับ
ถามหมูแล้วสดก้อนหมูแล้ว
สดแล้วล่ะ
ของแซ่บโอ้ยอ่ะ
สดร้อนๆก็เย็นก่อนเว้ย
ทั้งฮ้อนทั้งฮ้อน
เอาละ
ทั้งน้ำฮ้อน
ตามเซฟกระทะนั่นแหละ
อือหือ
จับไปเลย
แจ่ว ป่นแมงแคงเฮาก่อน ที่เด็ด
เนี่ยเป็นโตเลยเหรอ
อีสานบ้านเฮา
เอาโตมันหมาดเข้าไปมันเสียบ
เข้าท่า แมงขนุน ดอกกระเจียว มันเป็นของคู่กัน ใช่เนาะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
มาค่ะมากินข้าวย้อนหลัง ปิด
ส่งของแล้วเนาะ
บอมาเก็บจานข้าวให้เพิ่น
เหลือลายครับว่าเขาเต็มเลย กิน
เหลือหลายเหลือหลายกินบ่หมดค่ะมาเด้อกินข้าวนำกัน
เมื่อกี้เห็นฝนมันลิ่นมาไปใส่เหรอ
กลับเมือง
เนื้อเป็นรสนี้
โอ้
ไหนก็รสมัน
โอ้ โอ้ ป้านนี่แข็งแรงแง่สานี่
เล็กเจียวอยู่แล้ว
โอ้ปลาเข็งงามค่ะอุ้ยสาร
ยังพวก จับอยู่เพื่อน ว่าแล้ว
มาของไงกันเว้ยนี่ อีกเสีย
นี่ดีเท่าไหร่
เอ้ย
สานี่มีปลาลดอยู่ครับ
ปลาหมอก็งาม
300 บาท ถือว่าซื้อถืกแฮงครับสานี่
ปลารถ3 โล
ปลาหมอก็มีอยู่ตัวงาม
ผักกำลาใหญ่เขาไปใช้มืดโอ้ผลมาด้านหลังครับ นี่เหมือนกับปลาอะไรเอ่ย ปลาดุกครับตัวงามอยู่
ไอ้เดี๋ยวนี้ มีห้อง
ปลาหมอตัวงาม
ทิ้งนี่เหงา
เฮ้ยซานี่ปลาหมอหลายเลย
นี่หมวยครับปลายังครับ โอ้ปลาช่อนนะครับเอ้าปุ๊บ
โอ้
ไปแล้ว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 แค่ใหญ่แค่ใหญ่ครับ
โหหลายอยู่แห้งค่ะตัวใหญ่
สาน้อยๆนี่นึกว่าแต่บ่มีอีหยังตัวนี้
เงียบๆแต่ได้ใจนะ
บักกำลาใหญ่นี่เฉยฟุกอะไรอยู่บอกฟุกอ่ะ
ไหนวะ
โอ้
ปลาหยัง
ครับนี่เหมือนครับนั่นแม่ตัวนึงครับตัวนะ อันนี้ปุ๊บเรียบร้อย ส่วนต้มโยงสีครับ
เขาแทงปลารถไก่ ไม่ถึงเลย
ปลาสิ
มันซอกหน้ามันห่อแน่งบ่
มันหอนมันนอก
อากาศมันห่อแน่งครับ โอ้โห จับเลยจับเลยเอ๊ะ เอาขึ้นเลยเดี๋ยวปลาจะน็อกครับ
ไม่ได้ยิงมัน
ไหนอะ
เลี้ยง โอ้แข็ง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 โอ้ย
มันส่วนกันอยู่อะที่ไอเสือตัวใดแล้ว
ได้ปะล่ะ พี่หนอดต้นน้ำมงมเปล่า วาดแหลงแล้วก็ตุ่มเอา แล้วก็งมนะครับ
บักใหญ่ไปใส่ละเมื่อกี้
ไปมันจะคล้อง
เด็กอยู่จมอยู่
มันหลายเลย
ต้องได้น้ำขึ้นก่อน ก็ทิ้งกัน
ฮ้อนๆ เอาทีดิ พาพี่น้องไปเอาเหยาะดีกว่ามั้งนี่
ขอทาอยู่
ฮะ
ที่เสียงไว้
ไปมุดน้ำกินข้าวปลากันดีกว่าครับ
หาเก็บผักป่ามากินเบิ่งเนาะ แจ่วผัก
เราต้องหาอุปกรณ์อีกแล้ว ต้องมีแพเขียว
โอ้
แพด่างไงครับ
เขียวมันดับไม่เอาเนี่ย ตัวหน่อย
บักกำลาอยู่แต่
อุ้ย ไปแล้วปุ๊บ ไปแล้ว
นี่ปลาดุกอยู่นะ ระวังเลย
เอา
ข้างหลัง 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 ข้างหลัง
นี่วะ
นั่นละ นี่ครับ ลอยมาแล้ว
โอ้โห
นั่นครับ มีตัวใหญ่
โอ้โห โอ้
จับแล้วใจเลยครับ โอ้ย ตัวใหญ่ๆ คอ เอา สามสี่โตนี่ก็ได้ค่าสาแล้วครับ ที่เหลือค่าคนงาน
หมด <laughs> โอ้ ปลาดุกดุดในหูเลยตัวนี้
ค่าคนงานผู้ละ 50 บาทพอมื้อนี้
ก็ของแท้ตั้งเยอะ
ปลาดุกงามแฮะ
ตัวงามกับปลาดุก
ลงเลิกแฮงแม่
ปลาหมอก็สวย อ่ะ โอ้ ปลาดุกเสียดายอยู่เด่น สองตัวเลย
ไผ
สารันครับ
ปลาน้องนี่มีผักโดนไม่กินเนาะ กินตัวนี้ครับ
แม่น เตรียมไว้ว่าดูอยู่ด้านหน้า
แม่ สวิงไว้เด้อ เอามัน
นี่ครับ
ชื่อง่ายแท้
งามๆ
โอ้ ตัวนี้หางไง
ยังปลาดุกบ่
ปลาคอ ปลาคอ ไปแล้ว ไปแล้ว คุณแม่เขาสวิงวะ
ลอดสวิงครับ ไปเบิ่งพุ่นแล้ว
โอ้ ต้องเขาไปไหน ปลาดุกนี่ ไป เอาถังมาเนี่ย
ปลารด
เอามีปลารดเสยบ่
ทุกคนได้ยัง
กะละมังดำมานี่ เห็นมันหล่นไหลจังอยู่ลงมา
นี่ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้า ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว นั่น มุด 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 ปุ๊บ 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 อยู่นะครับ <laughs> เอาแล้ว อาเยี่ยมเลยครับ ด้านหน้าครับ ปลาค่อ โอ้ มื้อนี้ยอมรับว่าเอาแฮงครับ ฮ้อนแบบสุดๆ เลยเนาะ
ฮ้อนมา 4 มื้อ
โอ้ย ตกลงมาแฮงแน่ ฝนก็ได้
เดี๋ยวเบิ่ง ต้องจกเนี่ย
จกเอาจังได๋เลยครับ มันก็ยังไปอยู่สั่น
น้ำท่วมมันเนาะ มึงไอ้สิโยกปลาโหลด
จกกระจกบ่ได้
เฮ้ย เอาคอนี่ เอาคอนี่ อ้า เข้าตา
ครับ ปลาโหลดตัวใหญ่ๆ แล้วครับ งามแฮง
งามเนาะ
แม่น เนี่ยปลาออกจากโคนครับ เอา อยู่ในโคนทั้งสี่เลย
ตกเข่งซะด้วย
มันโคนมันมาลงหัวล่างบ่โคน
บ่ ทะลุบ่
ไผ เบิ่ง โอ้ มัน
ดึงมือออกไปเลย เวลาเขากำปลา
เออ เดี๋ยว ปลาโหลดบ่ พุงถอย ถอยติล่ะ
ไปดูข้างในเลย เข้ามาเลย ผมมีเด้อ เอาวิ่งมา เอาวิ่งมา
ปลาดุกอยู่โซนนี้ครับ
นี่ดุกนี่
อู้ ปลาเข็งก็ตัวใหญ่เนาะ
ไผตัว โอ้ ปลาเข็งมีแต่โตเบิ่ง อยู่ซื่อเลย
อืม
ลงบ่ ลงบ่ ลงมา
ให้เอเนี่ย ใส่สวิงเอ
อ่ะ พูด
โอ้ เข็ง
ถือสวิง
คนหาอยู่ตัวน่ะ เล็กๆ เดียว ทำมาเต็มมันจะป้าอยู่
อันนั้นน่ะ นั่นละ
ตามเลยครับ
เห็นปะ
ได้ปะล่ะ
นี่ เอายองมันเลยบัดนี้ หาใหม่เลยบัดนี้
ปลาดุกอยู่ด้านล่างนี่นะครับ
ปลาหมอก็ตัวใหญ่ โอ้ ปลา
นี่เขียนแล้วก็ยัง
โอ้ ตัวใหญ่ดีเนาะ
หมอหลายอยู่แล้วอยู่นี่ หมอเต็มเลยมัน
ปลาหยัง ปลาข่อ
ได้บ่ ได้บ่ โอ้โห ผู้จัดการปวกลงมาคุ้มแล้ว ขึ้นจากสาได้มื้อใดวะนี่
เอา พาว พาว พอทำงานผู้จัดการมาแล้ว หลายหลาย มื้อนี้หลาย ปลาเข็งหลายแฮง ผู้จัดการมา
มาแล้วครับ เห็ดปวกมาแล้วครับ
ไม่จัง ไม่จังซั่น ไปขายทางไปทางไหนนั่น
ดันมันพอยัง เฮ้ย ครับพูน บักใหญ่เลย
โอ้ จำดินเลยนะ
มันดินมันโลมเด้
อยู่เลิก อยู่เลิก เห็นบ่ สองตัวครับนะ
เฮ้ย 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 เอ้า
อย่ามาทำพี่เด้อ ย่าน
โอ้
อย่าจับกูอยู่
โอ้ เอาเข่งออก ต้องค้นลงไปลึกๆ ครับ จั่งจะเห็นปลา มันฮ้อนนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ปูน เอทางหลัง
ข้างหลัง
ปลาดุกนะยายหมวย ปูนครับ อยู่มุมนั่นหลาย ของพ่อใหญ่แม่นนะครับ เราอยู่หั่น มันอยู่มุมนั่น ปลา รุดขี้ต้มลงเลิก ขวดปลาหลด ได้จักโตเนาะปลาหลดเนาะ
สอง สาม สี่ ห้าอยู่ เกือบโลแล้ว เกือบโล
อยู่ข้างตอไม้เฮาว่าจั่งใด ให้ตอไม้
หมดแล้ว
มันพอเอียนใหญ่เนาะ พูนเห็นบ่ เราพอขึ้นพูนขึ้นนี่เราเห็นบ่ เห็นว่ามันลงเลิก
รู้จังหวะ หาปลาดุกมา
กดดันไหนนี่ผู้จัดการคุ้มอยู่นะ
ผู้จัดการคุ้มไหนงานอยู่นี่ครับ
คนทั้งหลังครับ
ไหลตรงนี้ มาใส่พวกไหนอยู่เด้อ ปลาหนามเป็นบุ่นเลยวะ ปลาหนามเป็นบุ่นด้วยนะ เป็นหัว
เดี๋ยวลั่นขึ้นแล้วข้างๆ ลั่น ข้างแขน
เป็นบุ่นแล้ว เป็นบุ่นแล้ว
นั่นละ
ตรง เอาแค่นี้ละ
ยกเตี้ย พอก่อนมันหนัก ขี้ตมมันหลายนะ
เออ ผู้จัดการ
เห็ดปวก
เฮ้ย เสื้อผ้าเลยผู้จัดการ
นอนเสียไงกลัวมันเป็นควายเว้ย ไอ้ปลาเข่งหนึ่งครับ พอได้ค่าแฮง ค่าแรงไปนะครับ
ค่าสาค่าแฮงกับ
300 บาทซะนี่
เออ
คาดว่า
ไปอาบน้ำ
โอ้ ตัวงามอีหลีครับปลาซานี่
เอาใส่ทางไหนไม่รู้ เอาออกก่อน
จ่ายค่าแรงครับ มื้อนี้ก็ถือว่าสู้กันเต็มที่เนาะ อากาศร้อนอบอ้าวครับ
อยู่อากาศร้อน
มันร้อนแฮงในมื้อนี้ครับ ร้อนไปแบบสุดๆ ไปเลยครับ ค่าแฮงนะครับ ยินดีก็ได้ครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ เบิ่งอ่ะ เหลือจักบาทล่ะ ยอดขายปลาทั้งหมดสระนี้นะครับ ได้ 3,000 กว่าบาทครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเหลือกำไรอยู่ 410 บาทนะครับ ตีไปกลมๆ 400 บาทปะ ก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับ กับบรรยากาศดีๆ ที่เอามาฝากนะครับ เป็นบรรยากาศเก่าๆ เนาะ ป่นแมงแคงจั่งซี้นะครับ ขั่วแมงขนูน แล้วก็
ต้มปลากด
แกงปลากดใส่ ก็ยังหน่อไม้ส้มแซ่บๆ นะครับ แบบกินแบบสุดยอดเลย ฮ้อนตับแตกเลย
ร้อนมาก
โอ้ย ฮ้อนอีหลีครับ สระนี้ครับ สำหรับสระหน้านี่สิเป็นสระใดก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ผมทั้งหกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ลุ้นกันต่อสระหน้าครับ มันๆ เดี๋ยวจบจากนี้ไปหาหาเห็ดต่อครับ ไป
เห็ด เห็ด